เกิดเชี่ยอะไรขึ้นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง เวเนซุเอลาเตรียมยิงขีปนาวุธ พร้อมส่งเครื่องบินรบถล่มใส่อเมริกาโดยตรง ใช่ มึงฟังไม่ผิด ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาแม่งพุ่งถึงจุดอันตราย โลกทั้งโลกกำลังจับตาอยู่ ไม่กี่วันก่อน อเมริกายิงใส่เรือเวเนซุเอลา คนตาย สิบเอ็ด ศพ ไฟสงครามปะทุทันที เวเนซุเอลาไม่ถอย ระดมกำลังล้อมฐานที่มั่นสหรัฐรอบด้าน อเมริกาโต้กลับทันที ส่งเรือพิฆาตเจ็ดลำ กับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ลงทะเลแคริบเบียน เวเนซุเอลาก็สวนกลับ ส่ง เอฟ สิบหก บินเฉียดเรือรบอเมริกา เพนตากอนเตือนอย่ากระตุกหนวดเสือ ไม่งั้นเจอดี วอชิงตันไม่รอช้า ส่ง เอฟ สามสิบห้า Stealth สิบ ลำ ไปประจำการที่เปอร์โตริโก พร้อมคำขู่ชัดเจนว่า ถ้าเครื่องบินเวเนซุเอลาล้ำเส้นอีกกูสั่งยิงตกทันที และที่วอชิงตัน ทรัมป์ยังเซ็นคำสั่งเปลี่ยนชื่อเพนตากอนเป็น Department of War หรือกระทรวงสงคราม เพื่อโชว์ให้โลกเห็นว่าอเมริกาเอาจริง พร้อมบวกเต็มจัด หลายคนเชื่อว่าเป้าหมายจริงของอเมริกาไม่ใช่หยุดการส่งออกยาเสพติด แต่คือบ่อน้ำมันสุดหวานเจี๊ยบของเวเนซุเอลาตั้งหาก แล้วมึงล่ะ คิดยังไงกับสงครามนี้ กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกูที